ฟุกนี่ วันนี้ฟุกมาร้านนะครับ แล้วก็อัดวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะ ด้ามสักมือทรงพลังมาแล้วทำออกมาสองด้ามนะครับ ก็คือร้านเป็นช่างอยู่ร้านพี่เอกข้าวสารนะครับเขาจะเขาจะเอาไอ้นี่ไงฟุก ก็คือเขาจะเอาเข็มเดินเส้นเนี่ย
ใส่นี่เลย
เอ่อคือลนลนลนไฟ ลนไฟแล้วก็เอาตัวเข็มแล้วก็มาพันกับตัวด้าม แล้วก็แทงมือ แทงไปพวกตัวอักขระตัวหนังสืออะไรก็ว่าไป นี่นะครับทำออกมาสองด้ามนะ ความความยาวเท่ากันนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมแต่เป็นขนาดเดินเส้น ด้ามสักทรงพลังนะครับ ลองจับบ้างน้ำหนักดีนะ ลองจับดู นี่นะน้องอยู่กับผมนะฟุกนะครับ นี่ฟุกเยือนถึงร้าน ร้านฟาแท็กทูซัพพลายที่ข้าวสารเลยนะครับผม ตอนนี้อยู่กันที่ข้าวสารนะ เดี๋ยววันหน้าร้านเดี๋ยวเขามา มาเอา ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใครที่แบบว่าสนใจงานสักมือ อยากจะให้ทำด้ามมือ หรือจะยังไงบอกขนาดได้นะ อย่างที่ผมถือกันอยู่ในมือตอนนี้จะเป็นของอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ผมทำของสแตนเลสด้วย สแตนเลสน้ำหนักมันจะหนักกว่าอลูมิเนียม มันจะแตกต่างจากที่ผมสักนะครับ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนะพอดีผมใส่ไอตัวกั้นฟันกระทบกันอยู่นะ ผมไปทำฟันมานะครับ นี่นะครับ ใครที่แบบว่าช่างคนไหน ช่างสักมือสายสักมือ เอ่อบางคนเขาจะถนัดด้ามสักแบบสั้นบ้าง สั้นอย่างเงี้ย ยาวบ้าง อยากจะได้ยาวกว่านี้ก็ลองบอกมานะครับ ว่ากี่เซนติเมตรอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวทางเราจะทำออกมาให้ ส่วนหน้าเราก็ทำตั้งแต่หน้าเล็ก หน้ากลางลงเงาหน้าใหญ่ทำได้หมดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย โอเค